สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 16-30 กันยายนของชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมีนทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีมีนในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวราศีมีนในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้เป็นอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยกับคุณ คุณมอบความจริงใจมอบความรักให้ทุกอย่างแต่สิ่งที่ตอบแทนมามันคือคำหลอกลวง แล้วคุณก็ค่อนข้างเข็ดกับความรักในครั้งนี้มากๆเลยนะครับมันทำให้คุณรู้สึกว่า มุมมอง ในหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนมุมมองความรักเปลี่ยนไปเยอะมากๆกับชาวราศีมีนนะครับมันทำให้คุณค่อนข้างเจ็บแล้วก็ ช้ำมากๆเลยนะในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงปัจจุบันแหละเนาะ15 กันยายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันคุณฟื้นจากแผลนั้นแล้ว นะไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือชาวมีบางคนไปสนใจเรื่องคนใหม่ๆที่กำลังคบหาดูใจอยู่ มันรู้สึกคุณรู้สึกว่าการตัดสินใจนี้มันเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างถูกต้องแล้วมันก็ไปได้ดีเรื่อยๆด้วยซ้ำ นะครับนี่ที่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่เลิกยุ่งกับเขาออกมา เพียงแต่ว่าเขาคนนั้นเป็นยังไงล่ะพอเขาคนนั้นเห็นคุณเลิกออกมาก็มีความเสียดายเกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดคุณไม่อยากยุ่งกับเขาเขาเองก็จะไม่อยากยุ่งกับคุณด้วยเหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า ในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับคือคุณเองก็ไม่เอาเขาแล้วล่ะนะเพราะคุณรู้สึกคุณเริ่มใหม่ไปแล้วไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณไม่คบหาดูใจแล้วฉะนั้นคุณมองว่าจุดที่คุณยืนเนี่ยมีความสุขดีแล้วมีความมั่นคงดีแล้วไม่อยากหาเรื่องไม่อยากหาความทุกข์ใจเข้ามาอีกแล้วฉะนั้นคุณรู้สึกว่าพอแล้วในเรื่องความรักกับเขาเนี่ยพอมากๆเลยนะครับนะ และเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะเขาเองค่อนข้างก็เสียดายเนี่ยแต่ก็มีความโกรธอยู่ด้วยว่าคุณเองไม่สนใจในเมื่อคุณไม่สนใจฉันเองก็จะไม่สนใจเธอด้วยเหมือนกันเธอไม่มีค่าพอให้ฉันไม่สนใจหรอกนะมีความโกรธอยู่แต่จริงๆเขาเองอ่ะอยากให้คุณเปิดใจกับเขานะ เพราะเขารู้สึกว่า การมีคุณอยู่ที่ผ่านมามันก็ดีเหมือนกันใช่ไหมคุณเขายังอยากเก็บคุณเอาไว้อยู่ยังอยากมีคุณอยู่ต้องบอกอย่างนั้นไม่อยากเก็บอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่นะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 กันยายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมีนบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู 16 ถึง 23 กันยายนกันเนาะช่วงนี้ชาวมีนเป็นยังไงบ้างเอ่ย 16 23 กันยายนช่วงนี้ชาวมีนก็มีครับความสุข happy ดีเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่อง อะไรต่างๆที่คุณต้องไปจัดการดูแลซึ่งมันไปได้ดีไหมไปได้ดีกับเรื่องความรักกับเขาคนนี้กับเขาคนเก่าของคุณน่ะคุณเองไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยอยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรเลยเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเองกำลังเดินหน้าไปได้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณคบหาดูใจอยู่ การที่กลับไปหาเขาเป็นการที่ผิดฉะนั้นฉันขอเดินหน้าไปดีกว่านะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกไหมก็เป็นสิ่งที่ถูกเขาเองก็เหมือนกันไหมเขาเองก็เหมือนกันเขาเองก็พยายามเดินหน้า ไปด้วยเหมือนกันไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือไปสนใจเรื่องคนใหม่ๆที่เขาไปคบหาดูใจอยู่แต่เพียงแต่ว่าเรื่องราวของคุณมันติดอยู่ในใจเขาลึกๆนะครับ แล้วก็ 24-30 กันยายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง 24-30 กันยายนช่วงนี้เขาจะกลับมาคิดถึงคุณซะอย่างนั้นน่ะท่านแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรเนาะแต่ในใจกลับมาคิดถึงคุณแล้วก็ คิดไปคิดมาก็โทษเป็นความผิดคุณซะอย่างนั้นที่เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ ที่เหตุการณ์มันแย่เพราะคุณน่ะไม่ยอมเปิดใจไม่ยอมทำอะไรเนี้ยกลายเป็นโทษคุณซะเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งจริงๆอ่ะเขาเองก็ไม่ได้มองความผิดจริงๆอีกใจหนึ่งเขารู้แหละก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดของเขาแต่เขามองว่าถ้าคุณใจอ่อนเปิดใจมากกว่านี้มันน่าจะดีมากกว่านี้มันไม่คงเป็นแบบนี้หรอกนะครับเพราะเองเขาเพราะจริงๆในใจลึกๆเขาเองก็มีความเสียดายคุณอยู่ด้วยนะครับส่วนคุณเองช่วงนี้เป็นยังไงล่ะช่วงนี้คุณเองก็มีเรื่องต้องจัดการเรื่องการงานการเรื่อง ครอบครัวเรื่องอะไรเข้ามาค่อนข้างมีความกดดันเข้ามาทำให้คุณต้องค่อนข้างมีความเหนื่อยในช่วงนี้นะครับ ชาวมีนจริงๆอ่ะคืออยากได้ความสบายใจไม่อยากเจอปัญหาอีกแล้วเนาะเรามองว่าชาวมีนก็เลยเลือกที่จะไม่กลับไปยุ่งหรือสนใจเขาคนนั้นนะครับ ส่วนเขาคนนั้นจริงๆก็ยังอยากมีคุณอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่าเขาเองก็ยังเป็นนิสัยเหมือนเดิมอยู่เนาะไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีมีนไว้แค่นี้เนาะชาวราศีมีนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าจ้า